สวัสดีค่ะ ดวงตามลัคนาราศีเกิดนะคะสำหรับ 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายนนะคะ 2564 มาแล้วนะคะ ก็มาถึงครึ่งปีแล้วนะคะเหลืออีกครึ่งปีค่ะ เรื่องของโรคระบาดนะคะ ก็ยังทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความกังวลใจกันอยู่นะคะ แต่ว่าก็หวังว่านะคะหลายๆท่านอาจจะนำความรู้ความสามารถนะคะหรือว่าความชอบนะคะมาสร้างรายได้ให้กับตัวเองอยู่นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าราศีไหนนะคะจะได้มีโชคลาภนะคะทางการเงินนะคะหรือว่าราศีไหนจะต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะこんにちは。 Yoko's planet の高野陽子です。2021年も半分まで来ました。コロナの影響が心配なのですが、皆様いかがお過ごしでしょうか。趣味を副業にして頑張って次のステップに向かっている方も多いかと思います。6月の12星座をまとめてみました。どうぞご覧ください。ราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ มักจะได้รับของฝากของฝันอะไรนะคะ การเงินก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ เพียงแต่ว่านะคะมักจะต้องทำอะไรนะคะ มีภารกิจอะไรทำให้เราเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอหรือนอนหลับไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ แล้วก็จะทำให้นะคะเกิดไม่สบายหรือว่าโรคเก่านั้นกำเริบขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพให้มากๆนะคะโอฮิซึจิซะプレゼントがもらえたり、金銭的にも恵まれています。しかしですね、多忙になり、睡眠時間が少なくなったりして、持病が再発しやすくなっています。なので、健康には十分気をつけてください。ราศีพฤษภค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ จะต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกนะคะ หรือว่าถูกเกลี้ยกล่อมให้ทำอะไรนะคะ ต้องระวังเอาไว้ ระวังพวกมิจฉาชีพด้วยค่ะ รวมถึงนะคะ มักจะมีใครเข้ามาขอพึ่งพาอาศัยนะคะ หรือว่าขอความช่วยเหลือมารบกวนอะไรเราอะนะคะ ถ้าท่านจะปฏิเสธนะคะ ก็ขอให้ปฏิเสธแบบนุ่มนวลนะคะ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะคะ ท่านหนอมน้ำใจกันเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ โอชิซะ 悪徳業者の勧誘や詐欺まがいには気をつけましょう。また何かと頼られることもありますが、お断りするときには相手を不愉快にさせないようなお断りの仕方を心がけましょう。ราศีเมถุนค่ะ ในช่วงนี้นะคะมักจะหงุดหงิดกับสิ่งแวดล้อมอะไรได้ง่ายๆนะคะ คำพูดหรือการกระทำของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดนะคะแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้อ่อนน้อมถ่อมตนไว้ดีกว่าค่ะ双子座イライラすることも多くなりそうです。また人間関係でトラブルも起こりやすくなっています。周りもあなたの言うことすることに敏感で、勘違いすることも。なので謙虚な姿勢で過ごしましょう。ราศีกรกฎค่ะ ในช่วงนี้นะคะปัญหาการเงินก็ไม่มีนะคะแล้วก็มักจะนะคะมีความสุขมีความเพลิดเพลินอะไรกับงานอดิเรกนะคะหรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่นะคะแต่ก็ต้องระวังนะคะมักจะมีใครที่อิจฉานะคะหรือว่าคอยกันท่าคุณอยู่นั่นเองค่ะคานิซะ金銭的な問題もなく趣味や娯楽に没頭できることでしょう。しかしそんなあなたを羨む人も出てくるので要注意です。ราศีสิงห์ค่ะ สำหรับนะคะราศีสิงห์นั้นนะคะในช่วงนี้เนี่ยมักจะมีเรื่องขัดใจนะคะหรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะระหว่างคนใกล้ชิดได้นั่นเองค่ะแล้วก็มักจะมีของเสียของพังอะไรนะคะทำให้ต้องใช้จ่ายเงินทองในช่วงนี้ได้ค่ะ 獅子座身近な人間関係などですれ違いやトラブルが起こりやすくなっています。そして壊れ物などで急な出費もありそうです。ราศีกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะชาวราศีกันนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวกับการเงินนั้นจะคลี่คลายนะคะแต่จะมีปัญหาอื่นเข้ามาค่ะมักจะไม่ค่อยนะคะสบายหรือว่าสุขภาพนั้นนะคะจะไม่ค่อยดีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องนะคะ หาวิธีป้องกันดูแลตัวเองนะคะอาจจะ ออกกำลังกายบ้างนะคะให้สุขภาพนั้นดีขึ้นแข็งแรงขึ้นค่ะ 乙女座。金銭面に関する心配事はなくなりそうです。しかし、体調が優れないようです。なので、適度な運動を取り入れた健康管理を心がけましょう。ราศีตุลค่ะ ในช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุให้มากหน่อยนะคะ รวมถึงนะคะมักจะต้องทะเลาะนะคะ ปะทะคารมอะไรกับใครนะคะ ด้วยความเข้าใจผิดได้ง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ใจเย็นๆนะคะ เพราะการทะเลาะกันนะคะ หรือว่าการวิวาทกันเนี่ยไม่มีผลดีอะไรเลยค่ะ天秤座。病気や怪我には十分気をつけましょう。また、勘違いから喧嘩になってしまいそう。争っても得はしません。なので、冷静に対応していきましょう。ราศีพิจิกค่ะ ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ มักจะมีอะไรรกสมองนะ หรือว่าคิดกังวลนะในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนหลับเนี่ยอาจจะไม่ดีนะ หรือว่าอาจจะนอนสะดุ้งผวาได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาทางนะคะกำจัดความเครียดนะคะ หรือว่าความกังวลใจออกไปในช่วงนี้นะคะ さそり座。先の見えないことについての心配をしがちです。睡眠中にびくついたりとメンタル的にも弱ってきています。なので、ストレスを溜め込まないようにすることの工夫をすることが必要です。ราศีธนูค่ะ ในช่วงนี้นะคะมักจะมีโชคลาภนะคะทางการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะลองเสี่ยงโชคดูบ้างนะคะก็ได้นะคะ แต่ในเรื่องของการคบคนนะคะหรือว่าปัญหาจากคนรอบข้างนั้นยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะรู้ว่าเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเราไม่ได้ผิดนะคะ แต่ลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่งนะคะ แล้วก็ยอมเขาไปก่อนนะคะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ค่ะ いて座。金銭面では勝負運やくじ運が強い月です。しかし対人関係で自分が悪くないと思っても一歩下がっていさかいを起こさないようにする方が無難です。ราศีมังกรค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนั้นเนี่ยมักจะขัดใจนะคะกับคู่กับแฟนบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนะคะ ปรับดูนะลองให้เกียรตินะคะแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของกันและกันบ้างนะคะ รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยมักจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองอย่างฟุ่มเฟือยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ヤギ座。パートナーとの対立を避けるためにも、お互いの意見には尊重するようにしましょう。そして少々浪費気味なので気をつけてください。ราศีกุมค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มักจะต้องไปไหนมาไหนหรือว่าทำอะไรร่วมกับต่างเพศนะคะบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอานะคะคำพูดหรือการกระทำใครนะคะมาเป็นอารมณ์จะดีที่สุดค่ะเพราะอาจจะมีใครมาพูดจาอะไรให้ท่านไม่สบายใจนั่นเองค่ะ水瓶座。今月は異性との接触が多くなりそうです。他人の言動でイライラしないように気をつけましょう。ราศีมีนค่ะ ในช่วงนี้นะคะมักจะมีใครเข้ามาชักชวนให้ทำอะไรนะคะ หรือว่ามีธุระปะปังที่จะต้องทำนะคะ ที่ฝืนอารมณ์ตัวเองอยู่บ้างนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่จะต้องทำในช่วงนี้เนี่ยถึงจะฝืนอารมณ์นะคะ แต่ก็อย่าพึ่งพาใครนะคะ เราก็ทำด้วยตัวเองนะคะ ทำด้วยตัวท่านเองจะดีกว่าค่ะ魚座。気の進まない用事や気乗りのしないお誘いがありそうです。どんなに面倒なことでも人には頼まず自分でこなしていくようにしていきましょう。いかがでしたか？自分の運勢を知って、そして後悔のないように幸せを手に入れていきましょう。ではまた来月お会いしましょう。ありがとうございました。ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 12 ลัคนาราศีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็ขอให้นะคะ ทุกๆท่านนั้นรู้ดวงนะคะ รู้ตัวจะได้ไม่ประมาทนะคะ จะได้เมื่อจังหวะดีๆนะคะ จะได้รอรับทรัพย์ได้เลยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยระหว่างที่เรายังพบเจอกันไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะนัดนะคะ ดูดวงกับโยโกะได้ทางไลน์นะคะ Yoko's World YOKOS นะคะ WORLD นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไปเจอกันได้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเจอกันที่นะคะ ร้านบ้านสำโรงนะคะ ที่สุขุมวิท 76 ได้นั่นเองค่ะ แต่ในช่วงนี้เนี่ยถึงจะเจอกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถที่จะนัดดูดวงกับโยโกะได้อยู่เนาะ แล้วก็ทางบ้านสำโรงเนี่ยเขาก็ยังเปิดให้บริการนะคะ ไปสั่งอาหารอาจจะไม่ได้ทานที่ร้านนะคะ อาจจะเป็นนำกลับไปทานที่บ้าน แต่ก็เป็นอาหารคุณภาพที่ทุกท่านถ้าได้ลองแล้วเนี่ยน่าจะติดใจค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มีอีกที่หนึ่งค่ะ พิซซ่าฟอเรสต้านะคะ Keto Crust นะคะ อันนี้ก็อร่อยเช่นกัน มีพิซซ่าคีโตนะคะ ที่ทำจากแป้งอัลมอนด์นะคะ หอมหอมอร่อยอร่อยค่ะ ลองสั่งทานกันได้นะคะ รวมถึงเป็นพิซซ่าหน้านะคะ ธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นหน้าเสือร้องไห้นะคะ หรือว่าเป็นหน้า ต้มยำไก่ก็อร่อยเช่นกันค่ะ ลองสั่งทานกันได้นะคะ แล้วก็ จะลืมขอบคุณไม่ได้เลยค่ะ กับคุณเซเรนาเดนิสนะคะ กับการ ให้การสนับสนุนตลอดมานะคะ ลองเข้าไปดูนะคะในเพจนะคะเซรีนาแฟชั่นนะคะ จะมีหินสีหินมงคลนะคะ ถ้าใครอยากจะมูเตลูหรือว่าอยากจะหาซื้อมานะคะ เพื่อที่จะประดับบารมีประดับความสวยงามหรือว่า เสริมดวงนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ก็มีเสื้อผ้านะคะ สวยๆ น่าใส่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลองเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้อีกที่หนึ่งก็คืออาปังค่ะ ไหนๆจะเอาน้ำตาลเข้าร่างแล้วก็ขอให้เป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ นั่นก็คือลำไยอบแห้งของอาปังค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสั่งนะคะในเพจของอาปังได้เช่นกันนะคะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะโยโกะในทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทาง INN แล้วก็ ทาง Journey Journal นะคะ 24 อันนี้เป็นเว็บไซต์นะคะ ก็ฝากติดตามด้วย รวมถึงนะคะก็เป็นเพจของโยโกะเองก็คือ Yoko's Planet นะคะ ของทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทาง Instagram นะคะ Yoko's Planet แล้วก็อย่าลืมนะคะใน TikTok โยโกะก็มีโรงดวงนะคะ เป็น Oracle เสี่ยงทายเอาไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปติดตามดูกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่ากดติดตามให้กับโยโกะด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ